สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพบกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับเช้านี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ยายหัดพามา ชมโซนทั้งควายบัดนี้พี่น้อง ควายหลายๆเด้พี่น้อง ยายหัดพามาเลาะเบิ่ง สอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแบบใดเดี๋ยวยายหัดพามาเลาะ สอบถามเบิ่งราคา
เอ้ยเวลาใดมาไปเห็นมีคนมาซื้อดอก
นั่งเฝ้าของไฟโล่งโป่งอยู่พี่น้อง
ถามผู้ใดก็บ่อยากซื้อ
จมหยังเนาะ
เห็นฮอดเขาแก้เจียงเนี่ยสีแตกซะมามา
แน่ <laughs> เออ เว้ย
กินมามาบัดเวลาออกไปร้านเราเราติดน้องเขานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยกเบิด แบบ
เดี๋ยวยายหัดสิพาไปสอบถามราคาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ไปนะมัน
ตลาดโคกเจริญเปิดทุกเสาร์วันเสาร์กับวัน อังคารเด้อพี่น้องเด้อมีอยู่สองมื้อเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ เดี๋ยวสิพามาเมือง ควายพ่อใหญ่งา โอ้ใหญ่งาหมานล่ะบ่
บ่ได้ขายนี่จังว่ามั่วมั่วอยู่นี่
เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
เปิดไว้สี่สิบหกนึงนี่
เปิดไว้สี่สิบหกพี่น้องควายผูใหญ่ ตัวบักใหญ่ได้พี่น้อง สูงเท่าใดล่ะนี่
ไว้ บ่ได้บ่ได้นับนะ
บ่ได้นับบ่
บ่ได้นับบ่ได้บ่ได้วัด
สูงบ่ได้ความสูงบ่ได้วัดพี่น้องสิวัดด้วยสายตาได้สูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบอยู่พี่น้อง ความสูง นี่ของพ่อใหญ่งา ใหญ่งา เปิดเท่าไหร่ก่อนใหญ่งา
เปิดไปสี่สิบหก
สี่สิบหก เปิดไว้สี่สิบหกว่าสิต่อรองได้บ่ยังไง ต่อรองได้โพดว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยผู้ใส่ดับไปทางไหนล่ะผู้สิให้เบอร์คอยบานเนี่ย
มีงานตัว
เออใหญ่ใหญ่งาบ่จื้อเบอร์ แม่น ไปทางไหนเนาะ
ว่างานได้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยังหาสิขอได้มาจากตัวได้งามื้อนี่
แต่ไม่เขาตาก็ได้มาสามตัวเขาได้มาสิบตัว
โอ้
สี่หมื่นนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขอเบอร์ติดต่อให้พี่น้อง
ความเขาว่าหัน
เป็น ควายผูเด้อพี่น้องเด้อ ควายผูเฮ็ดพอพันธุ์ใดพี่น้อง ควายผูควายเนื้อ อ่ะขอขอขอเบอร์ยังไงนะจ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์สนใจโทรหาพองาได้เลยเด้อจ้านี่
จำเบอร์โทรของไว้เอาปรับเลย
ตัวผู้ งามๆ
อ๋อ จำเบอร์โทร
ปั๊บ จะห้อยโลดห้อยโลดขายแล้วบ่เนาะ
ครับผมโอ้ยขายของขาดทุนครับมื้อนี้ห้อยโดนขายของขาดทุนเบิดเลย
ขาดทุนไปเลย
งานครับมึงลูกมีแต่เวียดซื้อเอา
พี่ตะเวียดชื่อเอา
เวียดก็ซื้อเฮามาสารคันบ่ขายเขาเจ้าก็สิขายผู้ใด
บ่ ขาดทุนอีกแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> ขาดทุนเท่าใดกำไรมื้อนี้
โอ้ยได้ค่าประทูครับ
เออไข่อยู่สัน
ค่าประทูค่าประทู
ไข่อยู่ยังได้กำไรอยู่พี่น้องได้ค่าปลาทูย่อนอยู่ว่าสันว่า เออของหอยโหลดเบิดละพี่น้องย่างขึ้นมาบ่ทัน
มาแปดตัวเพิ่นเอ็นแลด
บ้าปาดแปดตัวเบิดเอ็ดแลดว่าสัน
แล้วเลยเด้อ
จักสิบัดนี้
นี่แหละเขาเอิ้นว่าดังอินโดนะครับว่ามันกล้วยก็ได้
เออ
ดังอินโด
ด่างอินโด
ใส่ถุงว่างใส่ลูก
มันไล่ๆคือกางเกงนี่แหละครับกางเกงกางเกงยันนี่กางเกงแบบนั้นดังอินโด
เอ อ ด่างอินโดว่าสันพี่น้อง อันเป็นหยังคือเป็นจังซี่จังซี่
ดังอินโดกันยังมาเนาะ
โอ้
เออนี่แหละดังอินโดนี่ฮะ
เท่าไรล่ะนี่
สหาครับ
เศร้าหาสองหมื่นหาตัวแม่ได้พี่น้อง
ครับสายอนุรักษ์ครับนี่
สายอนุรักษ์
สูงว่าร้อยเสหานะครับ กล้วยสองสีครับดังอินโดครับเมื่อตลาดอีกอีกสองปียังสิพ่อว่าพ่อครับนี่โมจะซื้อรถ
มีตัวเดียว
แม่สเก็ตดาวนี่มึงรู้นี่มึง้
โอ
มึงหนาเนี่ยครับผมหาใส่เขาก็รู้พ่อใจ
เขากระลูบหัวใจว่าสันพี่น้องเอาเบิ่งคักๆพี่น้องนี่
ไอ้ส่วนใส่ดังใครแน่
สหาครับ
เด้อมึงเด้อ
สหาครับ
อันนี้มาทางนี้นี่ได้การนี่
อันตรายด้วยนี่ โอ้แปลกๆว่าสันของแปลกอีกแล้วนี่
เจ้าดีดังดีมั้งครับ
เศร้าหา
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
แม่นครับได้อยู่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อได้จ้า
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สามสามเก้าหก
สามสามเก้าหก
ใจใจบ่ใจครับซื้อต่อเวียดครับผมให้กำไรเวียดหาพันหมุนครับ
สนใจโทษโทษติดต่อ ห้อยหยังเนาะจ้า
พงพัดครับผม
ห้อยพงพัดเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทษติดต่อห้อยพงพัดได้เลยจ้า
ซื้อต่อเวียดอย่างนี้เลยนี่ อย่าเข้าไปขาครับเสียดาย
ซื้อต่อเวียดว่าสั่นพี่น้อง คนซื้อต่อเวียดมา
แม่นครับ สายอนุรักษ์ครับผม จะบาท
เขากับรูปหัวใจว่าสั่นแล้วว่า
สหา ซื้อต่อเวียดลูกหัวใจ
มาเฟืองได้หยังมาเนาะจ้า
ครับแม่งามๆเนี่ยครับลูกเก้าเจริญเนี่ย
แม่งามๆนี่เปิดเท่าใดเนาะจ้านี่
เปิดไว้หมื่นเอ็ดครับ
แสนแปด
เปิดไว้หมื่นหนึ่งพันพี่น้อง
แสนแปด แสนแปด แสนแปด
อันนั้นครับสิบหกครับ
หมื่นหนึ่งพันพี่น้องนี่
เปิดไว้สิบหกคมน่ะ
นี่นี่ สูงอยู่ประมาณร้อยเศร้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ยังเพื่อหัวกับปีเดียวนึงครับนี่
ป้ายห้องก็ปีเดียวพี่น้องราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับได้อยู่
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออันแม่ลูกนี่ได้บาทนี่
ได้บ่หลายดอก เปิดไว้สิบหกครับลูกแม่ได้
เปิดไว้หมื่นหมื่นหกพันพี่น้องนี่
ครับผม
แม่ลูกลูกโตแม่เนาะจ้ะ
ครับผม
แม่ลูกลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นก็สิตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึงแหละพี่น้องนี่
กำลังสวนครับ
กำลังสีอ้วนห้าไปใส่หยาก็อ้วนดอกเนาะพ่อเนาะ
ผม
ครับก็ผมเที่ยวหอยเจ้าอะไรลูกพี่ครับผมบาป
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละครับสามตัวนี่แหละครับ
นี่ ราคาต่อรองได้พี่น้องมือนี้พอเฟืองได้มาสามตัวเนาะพอเฟืองเนาะ
ครับผม
อนุขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสวัสดี
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสนใจโทรหาพ่อเฟืองได้เลยเด้อจ้า
เก้าเจริญเด้อนี่เด้อมีใบมี
ลูกเก้าเจริ เลื่อนเด้อพี่น้องมีใบมีหลอดนี่ตัวแม่นี่ งามๆเลยจ้ะสนใจโทรหาพ่อเฟืองได้เลยพี่น้อง นี่ ราคากระต่อรองได้
สามแม่ลูกนี่สาวหกครับนี่
ถ้าเอาเบิดทั้งสามตัวนี่เศร้าหกเนาะ
สาวหกครับแม่
นี่พี่น้องถ้าเอาทั้งสามตัวนี่สี่สี่ได้อยู่สองหมื่นหกพี่น้อง
ครับ
นี่พ่อเฟืองว่า
ไก่ไก่ส่งเด้อ
ไก่ไก่ส่ง
ส่งมาเด้อมื้อนี้
ส่งหอดมาเล่สันมือนี่เพิ่นว่า <laughs> สนใจโทรหาพ่อเฟืองได้เลยจ้า <laughs> เขากำลังเอาควายขึ้นรถเอาหัวควายขึ้นรถ ของเวียดนามด้วยพี่น้องเด้อ เต็มอัดเต็มพ่อว่าแต่ละขั้น มันกำลังจูงไปอีก หัวเนื้อหัวเนื้อควายเนื้อได้ขายดีเนาะพ่อเนาะ เออ หัวเนื้อควายเนื้อออกดี ควายเลี้ยงงัวเลี้ยงเนื้อไว้ซะก่อนเนาะ
ผู้ซื้อเลี้ยงแล้ว
เออ หาผู้เลี้ยงยากแล้วเนาะพ่อเนาะ นี่พี่น้อง กำลังเอาขึ้น เวียดนี่มื้อนี้เวียดเขาบ่สุคุมเนาะ มีอยู่จักเจ้ามื้อนี้เขาจักเจ้าหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดเวียดเจ็ดนี่นี่ เวียดเขาเจ็ดเจ้าพี่น้อง เวียดนามซื้อแต่ตัวอ้วนได้พี่น้องตัว
เมื่อแต่ใจนอนบ่เหลียวเบิ่ง
น้อยๆเขาบ่เอา เออ ตัวน้อยตัวจ้อยหอดบ่แนมเบิ่งเอาแต่ตัวอ้วนๆ
เลยก็ขายกันขายขาดทุน
<laughs>
ความเดือดร้อนแล้ว
ได้ยักตัวเนาะจ้ามื้อนี้
มื้อนี้เอามาเอากล้วยมาชี้ตัวจ้า
ขายเบิดแล้วบ่คะ
ขายเกือบเบิดแล้วจ้าเหลือแค่สามตัวหนึ่ง
ขายตัว
ขึ้นสามปีก็สิลงสามปีขึ้นสี่ก็สิลงสี่
โอ้ขึ้นสามปีลงสามปีมีสถิติไปอยู่
แม่น
อ๋อ
แต่เก่าบ้านผมมีอยู่ยี่สิบตัวตอนนี้มีร้อยเศร้าครับ
แสดงว่า
อ่า
เพียสิเบิดอีกร้อยเศร้าตัวนี่ก็อีกสามปี
อีกสามปีเบิดขึ้นอีกคือเก่า
แม่น แม่นขึ้นแล้วมันเขาก็เอาจากประเทศเพื่อนบ้านเขามาคือเก่าวันเขาก็ถือคือเก่า
โอ้ไปสร้างสร้างจากเพื่อนบ้านเขามามันถือมันขึ้นนี่
แม่นความเดียว ผมมีความหวังเลยว่ารีบดีหาเลย
ลิบลีเลยแม่นบ่ ความหลังลิบเออความหวังนี่ลิบลีเลยแนมบ่เห็นทางเลยพี่น้อง
อยากให้มันขึ้นเร็วๆอยู่ผมจะได้ซื้อยังไง
อืม